สวัสดีครับท่านผู้บริหารท่าน ผู้ปกครองนักเรียนนักศึกษาและก็สื่อมวลชนที่เคารพครับ ในส่วนของสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาได้ดำเนินการตามนโยบายของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการโดยดำเนินการใน2ช่วงด้วยกันนะครับทั้งในเรื่องของการจัดการศึกษาที่เตรียมความพร้อมในรูปแบบของออนไลน์แล้วก็เตรียมความพร้อมในเรื่องของออฟไลน์ ในขณะเดียวกันก็มีในเรื่องของจิตอาสาบริการประชาชนเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับซึ่งในส่วนของออนไลน์ในช่วงแรกในช่วงของการเตรียมความพร้อมในช่วงวันที่ 11 ถึงวันที่ 31วันที่ 17 ถึงวันที่ 31 พฤษภาคมนี้นะครับได้ดำเนินการทั้งใน 3 กลุ่มด้วยกันนะครับกลุ่มแรกก็คือกลุ่มของผู้เรียนเนี่ยกลุ่มของผู้เรียนก็จะมีในเรื่องของการเตรียมความพร้อมในเรื่องของสมรรถนะพื้นฐานเกี่ยวกับเรื่องของภาษาเกี่ยวกับเรื่องของดิจิทัลโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของความปลอดภัยในโลกอินเทอร์เน็ตซึ่งตอนนี้แทรกมา อย่างรวดเร็วนะครับเด็กจะได้เตรียมการในการเรียนรู้นะครับแล้วก็ในเรื่องของการเรียนวิชาชีพเสริมนะครับในเรื่องในกลุ่มของอาชีพ 11 วัน 11 อาชีพนะครับซึ่งเด็กเลือกเรียนได้ตามความสมัครใจเช่นกันนะครับไม่ได้บังคับว่าเด็กจะต้องเรียนอะไรแล้วแต่ว่าเด็กจะมีความสนใจอย่างไรในส่วนของครูจะเน้นไปที่2ส่วนด้วยกันก็คือ ในเรื่องของการเตรียมความพร้อมในการจัดการศึกษาในระบบออนไลน์นะครับซึ่งได้รับความร่วมมือจากในส่วนของ Google ที่เข้ามาร่วมมือนะครับในเรื่องของการจัดทำแฟ้มสะสมผลงานรวมถึงการทำเว็บเพจต่างๆนะครับในส่วนของภาษาอังกฤษด้วยเช่นกันแต่ว่าจะเป็น ในระดับที่สูงขึ้นนะครับส่วนของประชาชนเองนะครับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการท่านให้แนวทางว่าในส่วนของประชาชนเองเนี่ยอาชีวะมีศักยภาพที่จะดูแลพี่น้องประชาชนในส่วนนี้ได้เราก็จัดในเรื่องของหลักสูตรออนไลน์ในกรอบของ 11 วัน 11 อาชีพนะครับมีหลากหลายสาขาวิชาชีพด้วยกันซึ่งรายละเอียดต่างๆเหล่านี้นี่จะปรากฏอยู่ในเพจ ครูพร้อมนะครับท่านสามารถที่จะไปเลือกเรียนเลือกชมได้นะครับในส่วนของออฟไลน์จะดำเนินการใน2ส่วนด้วยกันก็คือในเรื่องของการฝึกอบรมอาชีพระยะสั้นให้กับพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบ จากโควิด -19 นะครับอันนี้นี่ จะต้องอยู่ ในการ มาตรการควบคุมของสบคจังหวัดด้วยนะครับซึ่งในส่วนของสถานศึกษาจะดำเนินการขออนุญาตสบคจังหวัดแล้วก็ถ้าหากได้รับการอนุญาตแล้วก็จะประชาสัมพันธ์ให้ท่านทราบว่าที่ไหนเปิด อบรมในสาขาใดอย่างไรในส่วนของนักเรียนนักศึกษาที่เป็นเรื่องในส่วนของออฟไลน์ก็คือจะดำเนินการในเรื่องของการเตรียมมาตรการเตรียมความพร้อม ในสถานศึกษาของตัวเอง อย่างเช่น ในเรื่องของการทำเจลล้างมือแบบพกพา เพราะในระหว่างที่มาเรียนเนี่ยอาจจะต้องมีการป้องกันนะครับทำหน้ากากผ้าอนามัย รวมถึงทำอุปกรณ์ป้องกันการกระจายเชื้อโรคนะครับ ไปมอบให้กับบุคลากรทางการแพทย์ ซึ่งดำเนินการรักษาพยาบาลผู้ป่วยอยู่ในช่วงนี้นะครับ ในขณะเดียวกันก็ได้ทำความร่วมมือกันในส่วนของสพฐนะครับที่จะดำเนินการซ่อมแซมระบบสัญญาณ DLTV เพื่อที่จะเพิ่มประสิทธิภาพในเรื่องของการจัดการศึกษาแบบออนไลน์ให้เพิ่มมากขึ้นนะครับ อันนี้เป็นช่วงแรกที่มีการเตรียมการนะครับทีนี้ในช่วงที่ 2 ที่เป็นเรื่องของการเปิดเรียน ในภาคเรียนที่ 1 ตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนายนเป็นต้นไปนะครับ ซึ่งในส่วนของสำนักงานคณะกรรมการอาชีวศึกษานี้ได้สำรวจ ความพร้อมของสถานศึกษา อาชีวศึกษาทั้งภาครัฐและเอกชนด้วยกันนะครับ ซึ่ง ได้รูปแบบในเรื่องของการดำเนินการจัดการเรียนการสอนเนี่ยมาอยู่ 3 รูปแบบใหญ่ๆด้วยกันนะครับ ก็คือในพื้นที่ที่ ปลอดภัยนะครับ ในพื้นที่สีเขียวเนี่ยก็จะ ดำเนินการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบของ onsite นะครับ แต่ว่า onsite ก็จะมีรายละเอียดนะครับ เช่นเรียนแบบปกติ 100% หรืออาจจะสลับเวลาเรียนเช้าบ่าย อาจจะสลับวันเรียนนะครับ มาวันเว้นวันนะครับ อาจจะสลับสัปดาห์หรือรูปแบบอื่นๆนะครับ เนื่องจากว่าอาชีวศึกษาเนี่ยมีการจัดการศึกษาในรูปแบบของ ทวิภาคี แล้วก็เรื่องของการฝึกงานในสถานประกอบการด้วยนะครับ ในการฝึกงานในสถานประกอบการหรือทวิภาคีเนี่ยก็ต้องขึ้นอยู่กับความยินยอมของทั้ง 3 ฝ่ายด้วยกันนะครับ นั่นคือตัวของสถานประกอบการเอง ซึ่งมีมาตรการในการป้องกันโควิด -19 เนี่ย ได้มาตรฐานแล้วก็ปลอดภัยนะครับ ตัวของผู้ปกครองเองยินยอมให้ลูกหลานของตัวเองไปฝึกงานไปเรียนในระบบทวิภาคี แล้วก็ตัวของผู้เรียนเองมีความสมัครใจที่จะไปเรียนนะครับ ถ้าทั้ง 3 ฝ่ายมีความยินยอมพร้อมใจ แล้วก็พร้อมที่จะดำเนินการจัดรูปแบบในเรื่องของทวิภาคีก็ดำเนินการได้ แต่ถ้าหากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีความเห็นว่าไม่มั่นใจหรือไม่มีความพร้อม ก็ให้สถานศึกษาดำเนินการจัด ที่เรียนที่ฝึกงานในจังหวัด หรือในสถานศึกษาของตัวเองแทนนะครับแทนที่จะไปในพื้นที่เสี่ยงนะครับ ส่วนรูปแบบของการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ก็จะมีแพลตฟอร์มหลาย ๆ แพลตฟอร์มด้วยกันที่เข้ามาใช้ดำเนินการ หรืออาจจะใช้ รูปแบบผสมระหว่าง onsite ออนไลน์ก็ได้ผมนำเรียนอย่างนี้ว่าในส่วนของ อาชีวศึกษาต้องเน้นในเรื่องของสมรรถนะของผู้เรียนด้วยนะครับ ดังนั้นในรูปแบบของการเรียนออนไลน์เนี่ยอาจจะใช้วิธีการเรียน ในช่วงต้น โดยเรียนภาคทฤษฎีไปก่อน แล้วหลังจากที่สถานการณ์คลี่คลายอาจจะต้องจัดในเรื่องของภาคปฏิบัติให้กับผู้เรียนได้ฝึกสมรรถนะ ให้เป็นไปตามหลักสูตรต่อไปนะครับ อันนี้เป็นรูปแบบในเรื่องของการจัดการศึกษา ซึ่งในส่วนของสำนักงานคณะกรรมการอาชีวศึกษาเนี่ยได้ดำเนินการจัดทำคลิปสั้นๆ เอาไว้ให้ ผู้บริหารครูอาจารย์ได้เตรียมการในเรื่องของการดำเนินการขออนุญาต นำชมในส่วนของคลิปวิดีโอสั้นๆครับเรียนเชิญครับ
ครับ ขอบคุณท่าน เลขาครับ เดี๋ยวท่านจะมีอะไรเพิ่มเติมไหม
ทันไหมครับไม่ ครับ
สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ได้ดำเนินการตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ ในการจัดการเรียนการสอนในช่วงวิกฤตโควิด -19 ซึ่งมีแนวทางในการดำเนินการทั้งรูปแบบออนไซต์ ออนไลน์ และรูปแบบผสมผสาน ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับพื้นที่ตั้งของสถานศึกษา และบริบทของแต่ละสาขาวิชาที่เปิดสอน มาดูกันว่าการจัดการศึกษาแต่ละรูปแบบเป็นอย่างไร การเรียนในรูปแบบออนไลน์มีหลากหลายแพลตฟอร์มให้เลือกใช้งาน โดยส่วนใหญ่เลือกใช้งานเครื่องมือของ Microsoft หรือ Google Workspace ในการเริ่มเรียนในรูปแบบออนไลน์นั้น เริ่มจากการนัดหมายของครูผู้สอนกับกลุ่มผู้เรียน ผ่านทางกลุ่มแชท อาทิเช่น Line และ Facebook ให้กลุ่มผู้เรียนได้เข้าใจไปในทิศทางเดียวกัน และเพื่อช่องทางการแจ้งรายละเอียดเพิ่มเติม จากนั้นเข้าสู่กระบวนการเข้าสู่ห้องเรียนแบบออนไลน์ ครูผู้สอนจะส่งลิงก์เข้าสู่ห้องเรียนผ่านทางกลุ่มแชท โดยครูผู้สอนได้เตรียมแพลตฟอร์มเนื้อหารายวิชา เอกสารประกอบการสอน สื่อการสอน คลิปวิดีโอ แบบจำลอง รูปภาพ แบบทดสอบ ช่องทางการอัปโหลดส่งงาน และอื่น ๆ ที่ใช้ในการเรียนทั้งภาคเรียนจนครบในแพลตฟอร์มนั้น ๆ นอกจากมีการเข้าสู่ห้องเรียนแบบออนไลน์แล้ว ครูผู้สอนจะมีวิธีการสอนแบบสด หรือการใช้วิดีโอคอลแบบกลุ่ม ผ่าน Google Meet Zoom Line Facebook Discord หรือผ่านช่องทางอื่น ๆ ที่ครูผู้สอนถนัด โดยจะมีการสาธิต อธิบายข้อมูลต่างๆ ตามความเหมาะสมของกลุ่มผู้เรียนนั้นๆ เช่น สาธิตการทำอาหาร ผู้เรียนเตรียมอุปกรณ์และทำตามพร้อมกับครูผ่านวิดีโอคอล หากมีข้อสงสัยก็สามารถซักถามได้ทันที ระหว่างกระบวนการจัดการเรียนการสอน ครูผู้สอนจะมีการติดตามผู้เรียนแบบออนไลน์ ผ่านทางกลุ่มแชท การวิดีโอคอลแบบกลุ่ม หรือการวิดีโอคอลเป็นรายบุคคล ทั้งนี้เมื่อมีผู้เรียนขาดการส่งงาน หรือไม่สามารถติดต่อได้ ครูผู้สอนจะมีการติดตามผ่านทางผู้ปกครอง หรืออาจารย์ที่ปรึกษา และร่วมกันแก้ไขปัญหาอย่างทันท่วงที กระบวนการวัดผลทางการเรียนของผู้เรียน ผู้ปกครองสามารถดูผลการเรียนแบบเรียลไทม์ผ่านครูประจำวิชานั้นๆ หรือผ่านทางระบบของสถานศึกษา เช่น ระบบ RMS ระบบสท02 ออนไลน์ รูปแบบออนไซต์เป็นการจัดการเรียนการสอนแบบเข้ามาเรียนที่สถานศึกษา และออกฝึกงานฝึกอาชีพในสถานประกอบการ แต่ต้องมีมาตรการการป้องกันความเสี่ยง โดยมีการปฏิบัติตามข้อกำหนดของกรมอนามัย การสวมหน้ากากอนามัย เว้นระยะห่าง ล้างมือบ่อยๆ และทำความสะอาดพื้นที่อยู่เป็นประจำ มีระบบคัดกรองประวัติของผู้เรียนก่อนเข้ามาออนไซต์เป็นประจำทุกวัน รูปแบบผสมผสาน สถานศึกษาอาจมีการกำหนดให้ผู้เรียนมาเรียนแบบออนไซต์ผสมกับการเรียนแบบออนไลน์ ซึ่งขึ้นอยู่กับข้อกำหนดของสถานศึกษา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นยังอยู่ในนโยบายของกรมอนามัยที่จะต้องปฏิบัติตาม อุปสรรคในการเรียนออนไลน์ คือข้อจำกัดด้านอุปกรณ์ ทั้งนี้ครูผู้สอนได้มีการสำรวจผู้เรียนถึงความพร้อม และทำการเตรียมการสอนให้ตรงตามความพร้อมด้านอุปกรณ์ของผู้เรียนส่วนใหญ่ โดยอุปกรณ์พื้นฐาน อาทิเช่น โทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟน คอมพิวเตอร์ แท็บเล็ต และปรินเตอร์ หากผู้เรียนขาดอุปกรณ์พื้นฐานเหล่านี้ สถานศึกษาจะจัดพื้นที่สำหรับการเรียน หรือประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และมีความพร้อมสนับสนุนให้ผู้เรียนเพิ่มเติม ช่องทางการเรียนรู้เพิ่มเติมของอาชีวศึกษา เช่น www.vec.go.th YouTube R Channel Net VEC Media YouTube Channel คลังสื่อ ICT Facebook ประชาสัมพันธ์สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาเป็นต้น จากเหตุการณ์ปัจจุบันการระบาดของไวรัสโควิด -19 ทำให้กระบวนการเรียนรู้เปลี่ยนแปลงไป สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา จึงได้นำเอาเทคโนโลยีต่างๆ รูปแบบการสอนใหม่ๆ มาขับเคลื่อน พัฒนา และผลักดันการศึกษาอย่างไม่หยุดยั้ง อาชีวะ ฝีมือชน คนสร้างชาติ